สวัสดีครับ ผมแบงค์ iBank Education ครับ ช่วงนี้ก็ถึงฤดูกาล สอบบรรจุข้าราชการครูกันนะครับ เริ่มประเดิมสนามแรกก็จะเป็นครูกทม ต่อด้วยกรณีพิเศษแล้วก็รอบทั่วไปนะครับ ซึ่ง หลายคนที่ไม่ได้เรียนสายวิชาชีพครูมาก็ มีคำถามว่า อยากสอบบรรจุครู ต้องทำอย่างไร เพราะว่าตนเองไม่ได้สอบ คือไม่ได้เรียนสายวิชาชีพครูมา วันนี้จะมาพูดถึงว่าการได้มาซึ่งใบประกอบวิชาชีพครู อยากเป็นครู แต่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูจะต้องทำอย่างไรนะครับ ซึ่งผมก็จะมาอธิบาย แบบบ้านๆเข้าใจง่ายๆกันนะครับ ซึ่ง ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนี้ จะมีข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยใบประกอบวิชาชีพครูนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถึงข้อบังคับ ก็เป็น ข้อบังคับ คุรุสภาว่าด้วยใบประกอบวิชาชีพครูพุทธศักราช 2559 นะครับ ก็ มาดูนะครับว่าถ้าเราจะสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูเราจะต้องใช้ใบอะไรได้บ้างนะครับ ใบแรกนี้เลยครับใบประกอบวิชาชีพครู มีอายุ 5 ปีครับใบนี้ แล้วก็ต่อก่อน180 วันนะครับก่อนหมดอายุแล้วก็ใบอนุญาตปฏิบัติการสอนตัวนี้จะมีอายุ 2 ปีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดต่อได้ 2 ครั้งหรือ 1 ครั้งนี่นะครับเดี๋ยว รายละเอียด ลึกๆของใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเดี๋ยว รอดูคลิปหน้านะครับ วันนี้จะมาพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับ แน่นอนว่า ใบประกอบวิชาชีพครูนี้ ถ้าอยากสอบครูนี้จำเป็นต้องมีจริงๆนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็มีการเข้าใจผิดว่าใบเนี้ย มันสามารถใช้สอบบรรจุข้าราชการครูได้นะครับก็คือหนังสืออนุญาตให้ปฏิบัติสอนโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับหรือหนังสือผ่อนผันนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ คนที่ไม่เข้าใจเรียกมันว่าใบอนุญาตให้ปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ ซึ่งจริงมันเป็นหนังสือนะครับหนังสืออนุญาตเฉยๆซึ่ง โรงเรียนที่เราสังกัดอยู่ ที่เราเป็นครูจ้างอยู่ ต้องการจ้างเรา ด้วยเหตุจำเป็นพิเศษ จึงขออนุญาตไปยังคุรุสภาเพื่อ ออกหนังสืออนุญาตให้ปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำหนังสือนี้ก็ โรงเรียนจะต้องทำ ออกหนังสือ เพื่อขออนุญาต ไปยังคุรุสภานะครับ โดยในแบบฟอร์มการขออนุญาตนี้ก็จะต้องมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ลงนามด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยยื่นเรื่องที่คุรุสภานะครับ ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยนี้ผมจะไม่ค่อยพูดมากเพราะมันไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่นะครับ ใบประกอบวิชาชีพได้มา จาก เส้นไหนเส้นทางไหนได้บ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ หนีไม่พ้นนะครับ หลักสูตรป.ตรี 5 ปีที่คุรุสภารับรองนะครับ อันนี้ ถ้าจะให้ชัวร์ว่าเรียนม.ไหนเอกอะไร มหาลัยไหนเอกอะไร แล้วได้ใบ อนุญาตประกอบวิชาชีพ ชัวร์ 100% นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มี หลายมหาลัยซึ่งจบแล้วไม่สามารถออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพให้ได้นะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ คนที่เรียนมาก็ค่อนข้างซีเรียสนะครับ เพราะว่าอุตส่าห์เรียนมาตั้ง 5 ปี แต่ว่า ทำไมถึงไม่ได้ ทั้งๆที่เรียนครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ตรงสายเลย แล้วก็ อีกเส้นทางหนึ่งก็คือป.บัณฑิตวิชาชีพครูครับ ซึ่งตอนนี้ป.บัณฑิตวิชาชีพครูก็เปิดปีละ1รุ่น ของทุกมหาลัยที่คุรุสภารับรองนะครับ ก็ การจะเรียนป.บัณฑิตนี้ก็ ว่ามีเงื่อนไขยังไงบ้างเดี๋ยวจะอธิบายในสไลด์ถัดไปนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งครับ อันสุดท้ายอันนี้ อบรมมาตรฐาน ความรู้วิชาชีพครูของคุรุสภา 9 มาตรฐานนะครับ ซึ่งปัจจุบันมัน มีรู้สึกมันมี 11 มาตรฐานแล้ว ตอนนี้ แต่ว่ายังใช้ 9 มาตรฐานในการ อบรม เทียบความรู้ 9 มาตรฐานอยู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพูดถึงรายละเอียด ในสไลด์ถัดไปของแต่ละเส้นทางนะครับ อันนี้ ผมก็ได้พูดไปแล้วนะว่าเช็คที่เว็บคุรุสภาเว็บคุรุสภา www.ksp.or.th นะครับ เพราะว่า ถ้าเลือกเรียนไปแล้ว ถึงปีที่5แล้วไม่ได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ อันนี้ก็ ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งครับกว่าจะได้มันมาอีกต้องไป อบรมเพิ่มเติม แล้วก็นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ ถ้าเราไม่ได้จบสายวิชาชีพครูมาคือจบหลักสูตรป.ตรี 4 ปีอื่นๆ แล้วเราต้องทำอย่างไรนะครับ ถึงจะได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมา ใช้ในการสอบ อันดับแรกก็คือ เรียนต่อปบัณฑิต1ปีครับเรียนต่อปบัณฑิต1ปีต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างประเภทที่1คือไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูอันนี้ตรงสายครับไม่มีครับ เส้นทางนี้ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูมา อันดับแรกคือ ประเภทที่1เนี่ยต้องเป็น ครูจ้างครับ โดยสัญญาจ้างให้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการสอน โดยใช้ฉบับ ปัจจุบันนะครับสัญญาจ้างฉบับปัจจุบันในการสมัครเข้าเรียนแล้วก็ อันที่2ก็คือหนังสืออนุญาตให้ปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบ อนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ อันนี้หนังสืออนุญาตเหมือนที่ผมพูดไปแล้วว่าการขอหนังสืออนุญาตให้ปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ครูนี้ คือทางโรงเรียนที่เรา สอนที่เราสังกัดอยู่นั้นจะต้องทำเรื่องขออนุญาตจากคุรุสภานะครับ โดยรายละเอียด การขอหนังสืออนุญาต ให้ปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนี้ก็สามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลในเว็บของคุรุสภานะครับ www.ksp.or.th นะครับ แล้วก็ประเภทที่2คือ มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแล้วก็คือครูอัตราจ้างที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแล้วแต่ก็ คือเรียนจบหลักสูตรป.ตรี 4 ปีมานี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ ซึ่งยังไงเขาก็มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแล้วแต่ว่าเขาเรียนเพื่อเพิ่มวุฒิของเขานะครับ แล้วก็ประเภทที่3คือกรณีผู้สอนที่อยู่ในกลุ่มสาขาขาดแคลนหรือกลุ่มสเต็มศึกษานะครับ ที่ประสงค์จะพัฒนาตนเองให้มีวุฒิทางการศึกษาและได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูอันนี้ ในประเทศรู้สึก โรงเรียนสเต็ม มีไม่เยอะครับ มี ที่อยู่ในกลุ่มสเต็มศึกษา มีไม่กี่แห่ง โรงเรียนสเต็มศึกษาแต่ผมก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดเรื่องนี้นะครับแต่ว่า ตัวนี้ก็จะเน้น วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็ จำไม่ค่อยได้ นะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ การเรียนปบัณฑิต ในยุคนี้ อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า อันดับแรกแหละ เราต้องไปเป็นอัตราจ้างก่อน ซึ่งแน่นอนว่าสมัยนี้ การไม่มีใบประกอบวิชาชีพ ค่อนข้างที่จะเปิดน้อยครับ ที่จะรับครูอัตราจ้างที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ ขนาดมีใบประกอบวิชาชีพ ก็ยังรับยากเลยครับ ซึ่งบางโรงที่รับนี้ก็ บางทีก็คือการจ้าง เงินงบประมาณการจ้างของโรงเรียนก็ไม่ค่อยจะมีครับ บางโรงก็ 4,000 4,500 อยู่ประมาณนี้ บางโรงหรูหน่อยก็ 9,000 ก็ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดู เส้นทางต่อไปนะครับ ที่เราพอจะเดินได้ อันนี้เลย อบรมมาตรฐานวิชาชีพครูของคุสภานะครับ 9 มาตรฐาน ซึ่ง ผมเคยไปค้นในเว็บ ของคุสภาก็เขาบอกว่าการอบรม คือคนที่ ทั้งอบรมทั้งสอบ แล้วก็ทั้งเทียบโอนมาตรฐานความรู้ ที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังเทียบโอนสอบอบรมไม่ครบ คุสภาจะเปิดให้เคลียร์ ภายในปี 60 แล้วก็พอ 61 ก็จะเริ่มใหม่เป็น 11 มาตรฐานนะครับ ซึ่ง คนที่จะมีสิทธิ์เข้าอบรมนี้ก็ 1 จะต้องผ่านการรับรองความรู้ตามมาตรฐาน ความรู้วิชาชีพครูของคุสภาโดย 1 วิธีเทียบโอน 2 ทดสอบนี้รู้สึกว่าจะยกเลิกไปแล้วนะครับ จะไม่มีทดสอบจะเหลือแต่เทียบโอน แล้วก็ฝึกอบรมเนี่ยนี่คือการอบรมมาตรฐานความรู้วิชาชีพครูของคุสภา9มาตรฐานนะครับ ซึ่งต้องมีมาแล้วอย่างน้อย1มาตรฐานโดยได้รับวุฒิบัตรรับรองความรู้ตามมาตรฐานวิชาชีพจากคุสภาแล้ว หรือ อันนี้หรือนะครับ เป็นผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครู ปวค ที่คณะกรรมการคุสภามีมติให้การรับรองนะครับ ซึ่ง ตัวที่2นี้เราจะไม่พูดเราพูดถึงว่า ถ้าเราเคยเทียบโอนส่วนใหญ่จะเทียบโอนกันได้1มาตรฐานนะครับคือมาตรฐานที่1คือส่วนใหญ่เลยนะครับโดยเฉลี่ย แต่ว่ามันจะมีบางเอกที่สามารถ เทียบโอนได้ครบกับเกือบครบ นะครับขึ้นอยู่กับแล้วแต่มหาลัย ว่า หลักสูตรและวิชาสอดคล้อง กับมาตรฐานความรู้วิชาชีพของคุรุสภาหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ จะต้อง ติดต่อสอบถามจากทางคุรุสภานะครับ เพราะว่าแต่ละมหาลัยนี้จะไม่ค่อยเหมือนกัน แล้ว มี บางคนถามว่าเคยเทียบโอนได้1มาตรฐาน แต่ว่าไม่เคยทดสอบเลย ไม่เคยฝึกอบรมเลย สามารถอบรม ได้ไหม ก็คืออย่างน้อย1อย่างครับ เราผ่านตัวไหนได้แค่อย่างเดียวเราก็มีสิทธิ์อบรมได้แล้วครับ การอบรมก็ จะอบรม หลักสูตรทั้งหมด9หลักสูตร แต่ละหลักสูตร หลักสูตรละ60ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่าลงทะเบียนอบรมก็ หลักสูตรละ 2,000 บาท สมัครโดยตรงตามมหาลัยที่คุรุสภา รับรองนะครับ รับรองหลักสูตรการอบรม ซึ่งก็ที่แน่ก็ราชภัฏ เกือบทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ แต่ การอบรมนี้เราต้องดูตารางอบรมให้ดีนะครับว่า เราเหลือมาตรฐานกี่มาตรฐานแล้วตารางอบรม จะอบรมชนกันไหมหรือจะอบรมได้ไหม อันนี้ต้องจัดการเวลาดีๆนะครับ เพราะว่า ปี 60 นี้สุดท้ายแล้วครับ น่าจะสุดท้าย เพราะว่าเคยได้ข่าวมาว่า เขาจะเคลียร์ให้หมดภายในปี 60 ถ้าใครเก็บไม่ทันก็คงจะต้องเริ่มใหม่นะครับ ซึ่ง เหนื่อยครับ ใครที่ ตามล่า มาตรฐานความรู้วิชาชีพครูเนี่ยครับ ซึ่ง ต้องใช้เวลากว่าจะครบ ซึ่งหลังๆนี้อาจจะเร็วหน่อยเพราะว่ามีการจัดอบรม บ่อยขึ้นเพราะว่า ปี 58 ก็อบรม เว้น 59 เพราะว่า 58 ต่อเนื่อง 59 แล้วก็มาปี 60 ก็เป็นปีสุดท้ายแล้วครับ รู้สึกช่วงนี้จะเปิดรับสมัครแล้วไปแล้วนะครับ แล้วก็พอบัณฑิต ก็กำลังจะเริ่มรับสมัคร สรุปนะครับ เส้นทางของ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูคือ 1 เทียบโอน บวกทดสอบบวกอบรมรวมกันให้ได้9ให้ครบ9มาตรฐานนะครับ ก็ สามารถไปขึ้นทะเบียนใบอนุญาตปฏิบัติการสอนนะครับ ย้ำนะครับ ขึ้นทะเบียนใบอนุญาตปฏิบัติการสอนได้นะครับ ซึ่งมีอายุ 2 ปี ใบนี้สามารถสอบบรรจุข้าราชการครูได้นะครับ แล้วก็ อย่างที่2คือผู้ที่ได้9มาตรฐาน คือผู้ที่มีมาตรฐานความรู้แต่ขาดมาตรฐานประสบการณ์สอน เนี่ยครับคือ เราอบรมได้9มาตรฐานแล้วเราไปขึ้นใบอนุญาตปฏิบัติการสอนเสร็จแล้ว ถ้าเรา ต้องการที่จะ ได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมาเราต้องมีมาตรฐานประสบการณ์สอนนะครับ ซึ่งจะต้องไปหาประสบการณ์สอน ระยะเวลา1ปี ในรูปแบบของการจ้างงานในตำแหน่งครูผู้สอน คือจริงๆถ้าเรามีงานประจำแล้ว เราก็สามารถ ทำเรื่องไปที่โรงเรียน ที่ใกล้ที่ทำงานหรือ โรงเรียนที่เราสะดวกครับ ไปทำหนังสือติดต่อเพื่อขอ อนุญาต เก็บประสบการณ์สอนนะครับ ซึ่ง โรงเรียนจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ก็ได้นะครับ แล้วก็ สอน ขั้นต่ำถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ อย่างน้อย8ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ เป็นระยะเวลา1ปีคือ ทุกอย่างต้อง วันนี้ต้องได้365วันเป๊ะเลยครับเป๊ะหรือเกิน เช่น ถ้าเราเริ่มเข้าสอน เริ่มเข้าปฏิบัติการสอนเมื่อวันที่15พฤษภาคม ฉะนั้นวันที่ครบก็คือ14พฤษภาคม แต่เอาให้ชัวร์ก็คือ บนให้มันครบ15พฤษภาคมหรือเกินนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าให้มันได้365วันแล้วก็ เรื่อง แล้วก็จะต้องมี ตารางสอน ยืนยันการสอนแล้วก็ หนังสือรับรองต่างๆจากโรงเรียนเมื่อเรา สอนครบ1ปีแล้วแล้วก็ จะต้องให้โรงเรียนประเมินการสอนภายใน1ปีของเราว่าผ่าน หรือเปล่า ถึงจะได้ไปขึ้นทะเบียนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะครับ แล้วก็ อย่างที่3คือ ได้รับมาตรฐานความรู้แล้วก็คือ9มาตรฐาน ที่เราทั้งอบรมทั้งเทียบโอนทั้งทดสอบ ไปแล้ว แล้วก็เรามีประสบการณ์สอน อยู่แล้ว มาตรฐานประสบการณ์สอนนี้จะได้มาจากไหน ในขณะที่อบรม กรณีนี้คือ ได้มาจากคนที่เป็นครูอัตราจ้างอยู่แล้วนะครับซึ่งได้ใบ ซึ่งได้ไม่ใช่ใบนะครับ <laughs> ซึ่งได้หนังสืออนุญาตปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพ ซึ่ง ในใบนั้นต้อง จะนับเวลาจากใบนั้นนะครับ ว่าเราสอนครบ1ปีหรือเปล่า แล้วก็ บวกกับ9มาตรฐานความรู้ที่เรามี ไปขึ้นทะเบียนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับ ข้อที่3นี้ผมแนะนำว่า ให้ไปขึ้น เมื่ออบรมเสร็จแล้วครบ9มาตรฐาน ให้ขึ้นใบปฏิบัติการสอนก่อนนะครับ ให้ขึ้นทะเบียนใบ อนุญาตปฏิบัติการสอนก่อน จากนั้นขึ้นเสร็จ ภายในวันเดียวกันเลยครับ เราเตรียมเอกสารไป2ชุด แล้วก็ ขึ้นทะเบียนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพต่อเลยนะครับ เพราะว่า ทำไมถึงให้ขึ้นใบ อนุญาตปฏิบัติการสอนก่อน คือว่าการขึ้นทะเบียนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนั้นมันต้องใช้เวลาครับ ซึ่งบางทีถ้าเราไปขึ้น อย่างช่วงเนี้ยที่เขากำลังไปสอบ แต่ว่า เราไปขึ้น ทะเบียน ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเลย เราใบ อนุญาตประกอบวิชาชีพ อาจจะได้ไม่ทันสอบนะครับ ซึ่งจะเสียสิทธิ์ในการสมัครสอบในครั้งนี้ อย่างน้อยเราก็ต้อง มีใบ อนุญาตที่สามารถสมัครสอบก่อนนะครับ ซึ่งยังไง เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเราต้องได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอยู่แล้วงั้น ก็ เอา ทริคของผมไปใช้ได้นะครับ ก็ นี้เป็นคลิปแรกเกี่ยวกับการศึกษาที่อัพขึ้นในครั้งนี้ครับ ยังไงก็ ติชม หรือเสนอแนะ หรือ อยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝาก คลิกติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ